ผู้ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม ยังไม่ผ่าตัด สามารถจะนวดได้หรือไม่คะ
ก็เป็นคำถามที่ดีนะ ตอบ มีทั้งได้และไม่ได้ ใช้หลักของพระพุทธเจ้า ในคิลานาสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้า อาหารยาวิธีการรักษาใดๆที่ใช้แล้วสบายมันจะทำให้หายโรค ถ้าไม่สบายมันจะไม่หายโรคท่านว่างั้นนะ เพราะงั้นถ้านวดแล้วสบาย ก็แปลว่ามันจะช่วยให้หายโรค ถ้านวดแล้วไม่สบาย แสดงว่า มันก็เพิ่มโรค มันก็ช่วยให้มันก็ไม่หายโรคในคราวนั้นนะณเวลานั้นคราวนั้นณเวลานั้นด้วย นะไม่คราวอื่นก็อย่างอื่นนะคราวอื่นก็อย่างอื่น นะณคราวนั้นณเวลานั้นนวดแล้วสบายหรือไม่สบายเท่านั้นเองถ้าสบายก็จะหายโรคถ้าไม่สบายก็ไม่หายโรคท่านว่าอย่างนั้น จบ เชิญคำถามต่อไป
ค่ะคำถามถัดไปค่ะอาจารย์ เมื่อดีท็อกแล้วเนี่ยพบว่า เป็นเมือกเมือกเหมือนกับเป็นน้ำมูกออกมาเนี่ยค่ะลักษณะเช่นนี้ผิดปกติหรือไม่ค่ะ
จะผิดปกติหรือไม่ก็คำตอบเดียวกันนะสบายหรือไม่สบาย นะถ้าสบายดีก็แปลว่าเป็นประโยชน์แปลว่ามันก็ขับสิ่งที่ชีวิตไม่ต้องการออกมา ก็เป็นปกติเป็นประโยชน์ถ้าสบายดี ถ้าไม่สบายก็แสดงว่านั่นมันเป็นโทษนะ มันเป็นโทษแสดงว่ามันมีพิษอยู่ข้างใน นะตกค้างแล้วมันมีพิษส่วนหนึ่งที่เขาขับออกแล้วมันมีพิษตกค้างอยู่ข้างในแสดงว่ามันไม่สมดุลอยู่ข้างใน นะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่ามันเรารู้สึกสบายหรือไม่สบายอะไรจะออกมาหรือไม่ ไม่สำคัญเท่ากับเราสบายหรือไม่สบาย มีผู้ป่วยท่านหนึ่งปัสสาวะ เป็นเลือดนำมาเข้าค่ายเรา นะเขาเป็นผู้ป่วยเป็นเนื้องอกที่ไต ปัสสาวะออกมาเป็นเลือด นะพอมาดูแลแบบนี้แล้วปัสสาวะเป็นเลือดแต่ผู้ป่วยรู้สึกสบายดี ผู้ป่วยก็ถามพวกเราว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงดีเนี่ยมันดีหรือไม่ดีมันเป็นยังไงจะทำยังไง พวกเราก็ถามความรู้สึกว่าสบายดีไหม ผู้ป่วยก็บอกว่าสบายดีปัสสาวะเป็นเลือดแต่สบายดีโล่งดีเบาสบาย พวกเราก็บอกไปว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอก ถ้าอย่างนั้นนะแปลว่ามันดีเป็นประโยชน์ มันสลายพิษขับพิษออกมาสลายโรคขับโรคออกมา อย่างนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิต ทำให้แข็งแรงขึ้นโรคลดลง แต่ผู้ป่วยก็ยังไม่ค่อยสบายใจอยู่ไม่แน่ใจก็เลยไปหาคุณหมอแผนปัจจุบัน นะ พอไปหาคุณหมอแผนปัจจุบันเนี่ย คุณหมอแผนปัจจุบันก็เลยอุลตราซาวด์ดู นะตรวจดูอุลตราซาวด์ดู คุณหมอแผนปัจจุบันก็เลยบอกว่า โอ้ยินดีด้วยนะ เนื้องอกหายไปหมดแล้ว มันละลายออกมาหมดแล้ว หายไปหมดแล้วแสดงว่ามันละลายออกมาคุณหมอว่างั้นนะมันสลายออกมาหมดแล้วละลายออกมาหมดแล้วเป็นเลือดออกมาหมดแล้วอย่างนี้เป็นต้น นะ นี่ก็เล่าสู่ฟังอย่างนั้น นะเพราะว่าท่านก็ตรวจเจอเลยนะอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอย่างปัสสาวะออกมาเป็นเลือดเนี่ยก็มีทั้งดีและไม่ดี ถ้าปัสสาวะเป็นเลือดแล้วเบาสบายดีก็แสดงว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ดีมันสลายโรคออกมาได้ แต่ปัสสาวะออกมาเป็นเลือดแล้วก็โห ทรมาน ไข้ขึ้นอ่อนเพลีย หมดเรี่ยวหมดแรงหรือปวดหรือทรมานอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันรู้สึกแย่ มันไม่สบาย ถ้าปัสสาวะออกมาเป็นเลือดแล้วไม่สบายนะอันนั้นไม่ดี นะอันนั้นไม่ดี นะอันนั้นมันเป็น พิษที่ชีวิตดันออกมาส่วนหนึ่งแล้วส่วนหนึ่งมันค้างอยู่ข้างในเยอะแยะไปหมดเพราะมันไม่สมดุล นะมันไม่ดีไม่ถูกต้อง ในขณะเดียวกันเราดีท็อกซ์นี่ก็เหมือนกัน ถ้าสบายดีไม่ว่าอะไรจะออกมาหรือไม่ออกมาเนี่ย นะนั่นแปลว่าดี แต่ถ้าเราไม่สบายแปลว่าไม่ดีแปลว่าไม่สมดุล ตามนั้น3คำถามแล้วเนาะ กลับไปที่สวนป่านาบุญ1